มาหาหนูหน่อย มาหาหนูหน่อย จับขาหน่อย
ทำไมไม่จุกค่อยตั้งหัวเลยวะจุกหัว ตัวไหนตัวผู้
ตัวดำตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย จับหน่อย ขนตรงนี้หายไปไหนหมดนี่ จิกกินหมดแล้วขนนี่
เราเลี้ยงไว้ขี่ปะ
โอ้ย อย่ามา อย่ามาอย่างนี้ดิ เดี๋ยวมันก็จะนั่งให้ดูนี่ นั่งให้
จับหลังมัน ไม่ค่อยนั่ง
คุณลำยองลำไย คุณลำยองลำไย
นั่ง
ไม่เห่าไหมล่ะ <laughs> นำโชคจับขาหน่อย อุ้ย อุ้ย นี่ อุ้ย จู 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 จูค่ะ จู อุ้ย หำใหญ่ หำใหญ่
อันนี้คือขี้เหรอ
มันขี้ อุ้ย เห็นจูเลยเมื่อกี้นี่ จับหน่อย จับหน่อย เอาวิ่งให้พี่โมดูหน่อยเร็ว เร็ววิ่งให้พี่โมดูหน่อย
เหมือนมันเป็นสัตว์ที่เอ๋อเลยอะ ดูดิ
วิ่งให้พี่โมดูหน่อย จับขาหน่อย อันนี้อีหยังนี่ อันนี้ โตหยังนี่ จับขาหน่อย จับขาหน่อย วิ่งให้ดูหน่อย พ่อตบมือหน่อยเร็ว จับขาหน่อย จับขาหน่อย เออ วิ่งให้ดูหน่อย พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ โซ่สกิลน่ะ เจ๊เจ๊ย ฮะ มา มานี่ นำโชค มานี่เร็วๆ มาวิ่งให้พี่โมดูอีกรอบนึง เร็ว จับขาหน่อย เร็วๆ จับขาหน่อย จับขาหน่อย นำโชค จับหน่อย นำโชค จับหน่อย ลำแพนให้ดูก่อน เร็ว เร็ว เมื่อกี้มันวิ่งให้ดูด้วย
เรียนสามก่อนน้องวะ สอบแล้วเหรอ โอเค ผ่านไม่ผ่าน
เจ็ดเลยค่ะ
ผ่านได้ผลตัวเนี่ยว่ามาโอ้โหเลยมาสอบได้ไม่ได้นี่ ได้ทำหรือทำได้
ทำได้นิดนึง
ทำได้ดม
ได้นิดนึง
อุ่นอุ่นชามาจับเร็ว เอาทำไมหน้าแดงจัง
ปั่นจักรยานมา
ปั่นจักรยานพี่ปั้นหลายก็พอก็เมียอีก
โอ้ เออใบบัวมาจับใบบัวมาจับ
ไปบัวเก่ง
เมียน
นี่จับตรงนี้นี่
รูปหลังมันจะนั่งลงไปบัว
ไม่ใช่สีอะไร
เฮ้ยโคตรเก่งเลย
โอ้ รูปยังไงรูปอย่างนี้เหรอ
มันกินอยู่ คอยผสมดอกมันกินอยู่
แต่มันบอกว่าอย่ามากวน ห่วงกิน
กินไปรวดบ่สนบ่กวนดอก
<laughs> ไข่ไหมนี่วันนี้น่ะ
ตัวไหนก่อน
ฮะ
อู้น้ำลงมา
เออไปเนี่ย
เอาเร็วไข่ไข่เร็วคนกำลังเยอะๆนี่
จูจูจู เฮ้ยตัวนี้หรือเปล่า
ไหน
ตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า
เออมันกลางปีกสั่นยิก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 ทั้งสองเลย
ว่าตัวนี้
แมนเขารุ่นเลย
อุ้ยขามา
ตัวนี้บอกว่าตัวนี้นะ
กล้ามขาไหม
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันดูตัวเล็ก
นี่เธอมาจับขาเนี่ย
มันรูเล็ก
โอ้โหสุดยอดเลยกล้ามเนื้อดูว่ะ
เหมือนคนก็จกดูเหมือนกันจะพูด
มาแม่ มาจก <laughs> เอามาเคยจก
คุณแม่เคยจกไหมจกแม่
เออ
จกอะไรเหรอ
จกตูด
จกจิมิ
ไม่อะ
จกจิมิมัน
นี่ไง ไข่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ นี่ไข่น่ะ
สรุปมันเตะเรา
ไข่มันจะอยู่ไม่ มันไม่เตะข้างหลังเตะข้างหน้า
เตะหลังไม่ได้ลูก มันไม่ใช่ม้าดิลูกม้าเนี่ยมันเตะข้างหลังนี้เลยลูก อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมม้าเตะ
เอา
แบบดีเลย
หาหมองไข่มัน
นี่มันคิดถึงทานอยู่นี่เห็นไหม
ผุ่นตัวน้อย
เออรีบตบมือให้มันวิ่งหน่อย
ไปกินข้าวบ้านย่าป่ะนี่โอเค
มานั้นมาไม่ทันย่า ย่าขับรถออกไปเมื่อกี้นี่
เขาซื้ออย่าง
ไปตลาดยังบ่ได้มีหยัง
เอาไม่ยังกิน เขาซื้ออย่างกินกินอะไรมันนี้
จ้ะ
หมูทะ
วิ่งให้ดูหน่อย ไข่เร็วไข่
เออกิน
สรุป
นี่
ตัวไหนกันแน่
นี่ อันนี้ไข่ด้วยจ้ะพี่น้องนี่มองไข่ที่ว่าสีอันออกมานี่จ้ะ นี่ไข่เพิ่นนี่ นี่ นี่ นั่งลงไข่เร็ว นั่งลงไข่
ตัวนี้ไม่เห็น
ไข่เร็วไข่
ไม่คนละตัวหรือเปล่า
ฮะ โอ้ เอาถ่ายให้แม่หน่อย
เอาโทรศัพท์ลูกถ่าย
เออ
ไม่ให้มันนั่งดิ
เดี๋ยวมันยังไม่นั่ง
เอาโอกระโดดขึ้นไปเลย
หนึ่ง หนึ่งสอง ทำไมมันไม่นั่งล่ะ
มันจะไปนั่งตรงทรายตรงนู้น
ทำไมมันไปได้หมดสิ
ไปหาพี่โม
ใกล้มันที่แค่
แล้วมันไปยังไงวะ ตามไปเลย
<laughs>
เอาโก้
อันนั้นเจ้าอันนั้นนะคะ คุณต้นนะคะ ผู้ให้อาหารนะคะ
บ่มีอย่างเราซื้อแบบ
เออใช่ทำน้ำพริกกะปิกินเนาะทอดปลาทู
ว่าจะไป
เออน้ำพริกกะปิทอดปลาทู
เดี๋ยวไปซื้อกระดูกหมูก็โรตัสมาทอดเอามาปิ้ง
ลาบนกกระจอกเทศเลยไหมลาบนกกระจอกเทศเลยเรา นกกระจอกเทศทาเกลือหรือเปล่า โอ้ยเว่าบาปไหล เนาะ
หนูตื่นหมดเลย
เออ
มาถูกลาบ
ทำไมมันไม่หามา
เข้าข้างหลังกับไอ้ข้างๆนะ
ลาบเสมอ
เออนี่มาตรงนี้นี่มันจะเออ
เอาแค่นี้แหละ
นี่ค่ะเพื่อนจิกขนกิน นี่มาเออไปตัวเล็กก็ได้นี่ตัวเล็กก็วิ่ง
ถ้าวิ่งแข่งวันนี้
<laughs> นี่ค่ะไข่อยู่ตรงนี้ค่ะนี่มองเก็บไข่เพื่อนจะเกิดออกมานะ
เอาต้นต้องไปเอายางมา
นี่ไข่ตรงนี้เลยนี่จ้ะนี่
ห้อง
นี่
ถ้าไม่ได้
ไข่ตรงนี้เลยนี่
อีกสองเซน
ถ่ายใกล้ๆเลยนี่ดากเพิ่นอยู่นี่แหละ
ที่บ้านเขาเนี่ยกระยางเขาหมดเลย เยอะแยะแต่ที่กูดักที่เล่นนะเสียงแบบ
พี่โมโมกับพี่โนริมาหาแล้ว
นี่ยางรถเฮดวันนี่นะ อันนี้ยางรถ
อย่าเข้าข้างหน้านะข้างหลังกับข้างๆข้างหน้านกนะ
เข้าข้างหน้าคืออะไร
ซีวิกออโต้อยู่
ทำไม
เด้
มันจะตีเราเหรอ
ไม่ตีแต่ว่าพูดถึง นี่ยางเพอเวิร์บมาแล้ว
อันนั้นรถพี่ดอนน่ะรถ มิซู
เฮ้ย
เขาจะชอบสีสัน
จริงเหรอ
จิก
ขาวโดนอะไรนะ
อันนี้รถไฟวัน
พ่อจำชื่อไม่ได้พ่อเลยเอายาม่วงมาฉีด
เห็นหรอกตอนนั้นที่ไปกับผม
ไอตัวที่มีสีม่วงชื่ออะไร
ฮะ ชื่อลำไยอันนั้นลำยอง อันนี้นำโชค
ไอ้มาโมไอ้มาโมแต่เขาจะส่ง
<laughs> เขากำลังจ้องกันนะคะ
จ้องจะกิน
จ้องดูสินะจ้องแว่นไงไม่เคยเจอ เว้ย
มาให้เห็นตลอดแล้วนี่
เออ
มันจะงับไหม คนใครวะคนวะ ว้าว นี่มันนั้นมันงานนะ
อืม ต้องเอาผักบุ้งมานะ วันหลังเอาผักบุ้งมา
นี่หน้ามัน ทำไมมันเป็นแบบนี้ชื่ออะไรนี่
พารวยตัวเล็กนะชื่อพารวย
เพื่อนใช่ ฉายามันยาก
ตัวอีกฟาร์มหนึ่งเขาเรียกมีเงินมีทองพารวย3ตัว นั่นน่ะตัวเล็กน่ะตัวผู้ใช่ไหม นี่ตัวคอเปื้อนๆกับเพื่อนนี่ เอ้า <laughs> โอ้ยมาข้างหลังเว้ยตื่นเว้ยเฮ้ยมาทางหลังแล้วก็ตื่นเนาะ
เรียนหันหน้ามา อร่อยไหมอ่ะมันไม่มีอะไรให้กินเลย โอ้ มันใกล้หน้าเรื่อยๆวะ
<laughs> ไหน
เงินเดือนแม่
นี่จะดูวิ่ง ขอจับขาหน่อย จับขาหน่อยพี่นำโชคน่ะ ขอจับขาหน่อยนี่ขานุ่มๆนี่อุ้ยให้จับเด้อเก่งมากเลยโอ้เก่งมากเลยให้จับ อุ้ย เก่งมาก อุ้ยนำโชคขอจับอีกทีหนึ่งหน่อยถ้าไม่จับก็วิ่งเลยวิ่งให้ดู นี่ไปดูพ่อดีกว่า พ่อเข้ามาเล่นแล้ว เดินพ่อเข้ามาเล่นแล้วใบบัวเข้าไปกับอาต้นไหมลูก นี่พ่อมาละพ่อมาเล่นละ
นี่มันลงเล่น ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่กลัวสีดำ
อันนี้ ดูมันงงโนรีดู
แล้วมึงออกกำลัง
ไม่กลัว มันจะลงไหมอ่ะ
<laughs> ไม่
มันชอบไล่มัน แล้วออกกำลังเลย
โอ้ยมาใกล้จังเลยสองตัวนี้นะฮะ
ถ้ามันไม่วิ่งมันเหมือนพ่อมันจะปล่อย
เออ
แล้วมันก็จะหมอบ
โอ้ยหากูเจอ
มันจะมาจิกไอ้ที่ข้อผมหรือเปล่า มันคงแปลกใจเนาะเอ้าวันนี้ทำไมคนเยอะจังเลย
อืม
นี่ ดู จิกเลย จิกเลย เออ <laughs> ตำไม่ซะ
เนี่ยอุปทานหมู่เนี่ย
เออ
ไม่เป็นอะไรเลยวิ่งตาม
ใช่จะไปวิ่งกับต้นไหม
อะแม่มาแม่ พี่ไปเอาทรายมากบตรงนี้แม่ ไปตักทรายตรงนั้นมากบตรงนี้เลย
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะคั่วไหม
เป็นไงสบายดี สบายดีไหมสบายดี สบายดี สบายดี
สนุกสุด
น้องชอบหยอกไง ผุ่นมาแหละผุ่นเพิ่งเงบมาละ
นี่ตัวสีดำมันใกล้หรือว่า
ไม่กล้าหันหลังเลยกลัว
อยู่ทางซ้าย
<laughs> ถ่ายรูปให้น้องหน่อยสิโม
นี่หันหน้ามา
เออถ่ายมาเออ
ถ้ามันทับหัวนี่ล่ะ
เออไม่ทับ
มันไปแล้ว
เออ <laughs> เออ
แล้วนี่ตบไหน
เป็นรูป เป็นรูปที่ perfect สุด
ว้าย
เออนั่งลงลูกนั่งลงไข่แม่ รูปอีกรูปอีกเออ
มันนั่งตรงนี้อยู่เหรอ
ใช่ไข่ตรงนี้แหละ
แต่ว่าตามปกติวันนี้มันน่าจะไข่แล้ว
ใช่วันนี้ต้องไข่
ว้าย
อุ้ยจับได้แล้วจับนำโชคได้แล้วเด้อจับนำโชคได้แล้ว
พี่โมอุ่น
เออ
เอาเป็นผู้กะ
มาก
เออเป็นผู้กล้าจับนำโชคได้แล้ว
ทำไมไม่มีคนจับมันได้หรอ
ไม่มันไม่ให้จับมันจะวิ่ง แม่ก็จะลอย
แม่
ไล่มันพ่อมาไล่ตัวใหญ่ให้มันวิ่งให้ดูเนี่ย
นั่งลง
นี่โนรีจับดูสิเออ
นั่งลงนั่งนั่ง
ไปรถรับไปซื้อกระดูกหมู
ว้ายเหมือนกันเลย
ลงดัง
จะหันกลับมาฉกมีไหม
นี่เราจับได้เลยนี่ อุ่นมาก
เลียเลีย นี่กูมันอย่าพาคนอื่นแตกตุ้ม
วิ่งเลยโนรีวิ่งไล่เลย
ไม่เอาอ่ะมันตัวใหญ่อ่ะ
การเดินส่งคานด้วยนะ
เออ
สกปรกว่ะ อยากให้แม่อาบน้ำได้เนาะ
เอานั้นมาฉีดเลย
มันจีบกันปะเนี่ย
ไม่ เราจะถ่ายจนกว่าเราจะได้ตอนมันผสมพันธุ์กัน
มันไม่ผสมให้แม่ดูหรอก
ดูมันต้องลำแผนโอ้ยยางเพอเวอร์เพอเวอร์มาใกล้หลาย ใกล้เกินไปแล้ว
มันเหม็น
<laughs>
นำโชค มานี่หน่อย
บ้านแม่ใครวะ
มันเผาไปแล้ว
เอาถ่ายให้แม่หน่อยแม่จะอยู่ตรงระหว่างกลาง
เอากล้องลงก็ได้
เอาถ่ายวิดีโออยู่ด้วยเนี่ย
เอาให้มันเห็นครบทุกตัวสิหนึ่งสองหนึ่งสอง
มันเดินหนีแม่ไม่เห็นใกล้แม่
นี่ไง คุณพ่อมาเล่นด้วยแล้วเอานั่งลงเอานั่งลงไข่
อือหืออือหือเฮ้ยมันมาเฟียฉันอะ
มาเฟีย
มาเฟียพนะ
พี่จับตัวนำโชคได้หรือยัง รู้จับได้เลยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าข้างหน้าสิ
ข้างหน้ามันจะทำเกลียวเหรอ
มันเห็นเราไง
อืม อืม
มันตัวใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเพิ่นว่าแม่นอันนั้นเด้น่ะ โอ้ย
ตัวไหนนะไข่
นี่แหละสองตัวนี้กับตัวนี้แหละนี่ ตัวสั่นปีกยิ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 กอยู่นี่แหละ
แต่ตรงนี้มัน
อู้ดูมันกระโดดดูมันกระโดดอุ้ยงามมากงามมาก โอ้ สวยมากสวยมาก โอ้ยสวยมากสวยมาก
น่ากลัวสุด
โอ้ยอย่าทำน้องเด้
ไปกัดตัวเมียเลยใช่ไหม
เออ อย่าเด้อย่าเด้ เออ อุ้ยเมื่อกี้เป็นอะไร
มันตกใจ
ไม่รู้
เออ
มันต้องเป็นตกใจสิเหรอ
เออ
ไม่จริงเมื่อกี้คือกำลังจะไปจับไข่มัน
อืม
ตรงที่มันตุงๆอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้จับอะไร
อืม
นี่ก่อนนะ
ถ้าลำเพนยิ่งจะสวยลำเพนรู้จักไหมลำเพนค่ะ คุณนำโชคค่ะลำเพนให้ดูหน่อย
เราแผนให้ดูหน่อย
ลำเพนให้ดูหน่อยลำเพนให้ดูหน่อย
ทอดมือแรกกับลำแพนให้ดูหน่อยลำแพนให้ดูหน่อย
เนี่ยค่ะ อันนี้คือหม่องเก็บไข่เพื่อนนี่ค่ะ นี่ นี่ ไข่ก็จะอยู่นี่แหละ เกิดไข่ไหมลูก อืดอืดเร็วๆแม่จะพาเบงนี่นะ
ไอ้สีนนชัยมันมีชื่อจริงๆเหรอ หรือว่าคือสี
พยา พยาอะไรนี่
อืม โอ้ มันกระโดดเมื่อกี้สูงมากเลย เออ อยากจะเจอเธอทุกวัน ก็คิดถึงเธอทุกวัน
เอา
ไม่มีใครหันหน้าหาแม่เลยดิ
โอ้
แม่ลองเห็น
แม่ร้องเพลงให้ฟัง ไม่อันนี้ดีเพิ่นเฮ็ดหยังนี่
ตั้งแต่เราไปดอกเพลงเมื่อนา
โอ้นกกระจอกเทศยังไม่ฟังเลย
เจ็บไหม จ้องจะเล่นเลย มาที่ตัว แต่แค่เธอเอง
บอกบ้านวงเลี้ยงไง ยิ่งอยู่ใกล้บ้านเมืองคนเมือง
นำโชค เอ้ยไม่ใช่พารวยมา เดินมา มาพารวยมา
เลี้ยงแยกแยกของ
ไม่เอาไม่เอาเขาเรียกน้องเขาไม่ได้เรียกตัวเอง เขาเรียกน้องเขาเรียกน้อง
อยากให้มันวิ่งมาหาตัวไหนแล้ว
มาตบมือใส่ตูดมันนี่ให้มันวิ่งนี่ เอ้ยอย่าทำน้องสิ อ้าปากแงบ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 ใส่น้องอยู่
มันไม่ได้ยินหรอก
จับขาหน่อย จับขาอีกหน่อย
มันไม่ใช่ไก่
จับขาอีกหน่อย อ้าวเดินไปเลยเดินไปแล้วก็ไปนั่ง เล่นทรายตามไปดู นั่งเล่นทราย พ่อเข้ามาเก็บอันนี้หน่อยเข้ามาเก็บขยะหน่อยเร็วขยะเยอะเยอะเยอะมาก กระป๋องอะไรนี่เต็มไปหมดเลย วันนี้ก็มาเล่นกับนกกระจอกเทศนะคะ แล่นน้ำพี่น้องแล่นน้ำนก นกพาออกกำลังกายจ้ะ เป็นการออกกำลังกายในตัวเลย อู้อย่าเดินเพื่อเยอะเพื่อเยอะมาเร็วหลายอย่าเดินใส่แม่หลายแม่ก็ย่านอยู่เด้ พุ่นไปน้ำพ่อพุ่น <laughs> ตอดก้นอีพ่อซะ เออย่างน้ำดากพอต่อยๆอยู่ค่ะ พุ่นน่ะตัวน้อยมีความสงสัยว่าทำอะไรกันทำอะไรกัน ข้ามฝั่งมาไม่ได้นะเจ้าหนู ขอจับอีกหน่อย นำโชค นำโชคจ๋า จับขาอีกหน่อย จับขาอีกหน่อย เออ เล่นเร็วเล่นเร็ว เออเล่นเร็วเล่นเร็ว เฮ้ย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  สิไปจิกหัวน้องจังไหน โอ๊ย ไม่กวนละ ประเสริฐ ostrich ปากคาดฟาร์มนะคะ ฝากด้วยนะคะ